รีวิว Fitbit Inspire 2 เรือนเล็ก สเปคเทพ แบตอึดกว่า 10 วัน ในที่สุด Fitbit ก็ได้เปิดตัว Inspire รุ่นที่ 2 นะคะ อัปเกรดฟังก์ชันใหม่ให้น่าใช้กว่าเดิม เห็นเรือนจิ๋วๆ แบบนี้จะทำอะไรได้บ้าง เดี๋ยวยังจะมาสรุปให้ฟังกันค่ะ Fitbit Inspire 2 แบตอึดสูงสุด 10 วัน รุ่นนี้เป็นรุ่นที่แบตอึดที่สุดในแบรนด์ Fitbit แล้วนะคะ มีขนาดเล็กกระทัดรัดใส่สบายคล้ายกำไลข้อมือ กันน้ำได้สูงสุดถึง 50 เมตรนะคะ ถอดเปลี่ยนสายง่ายเพียงปลดสลักด้านหลังตัวเรือนค่ะ หลังจากที่ยังได้ลองใช้งาน Inspire 2 นะคะ รู้สึกว่าใช้งานง่ายมากๆเลยนะคะ ตัวนี้เลื่อนขึ้นดูผลข้อมูลสุขภาพ เลื่อนลงเข้าโหมดออกกำลังกาย หากต้องการย้อนกลับเพียงกดปุ่มด้านข้างนะคะ จะเป็นระบบสั่นตอบสนอง เหมาะสำหรับมือใหม่ที่ต้องการความง่ายไม่ยุ่งยากค่ะ เพียงใส่เจ้าตัวนี้ไว้บนข้อมือนะคะ ก็จะได้ผลข้อมูล Active Zone Minute นับก้าวแคลอรี่ที่เผาผลาญ Heart Rate ตลอด 24 ชั่วโมง และวัดคุณภาพการนอนนะคะ ซึ่งข้อมูลเหล่านี้จะเป็นเกณฑ์เป้าหมายสุขภาพในแต่ละวันค่ะ หากใครที่ต้องการฟิตร่างกายหรือลดน้ำหนักนะคะ มีโหมดออกกำลังกายกว่า 20 ชนิด พร้อมฟังก์ชัน Smart Track ตรวจจับการออกกำลังกายให้อัตโนมัติค่ะ สรุปแล้วนะคะ Fitbit Inspire 2 เป็นสายรัดข้อมือสุขภาพที่มีฟังก์ชันครบและแม่นยำ ยืนหนึ่งในเรื่องติดตามสุขภาพของคนยุคใหม่ค่ะ นอกจากสีดำที่ยังใส่อยู่แล้วนะคะ ยังมีสีขาว สีชมพูนะคะ หากใครดูรีวิวนี้แล้วชอบสีไหนนะคะ สามารถเข้ามาช็อปได้ที่ www.tsmactive.com หรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Line @tsmactive วันนี้แยมลาไปก่อนนะคะ ขอให้ทุกคนสุขภาพดี บ๊ายบาย